เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่าห้าปีรับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดีเอฟ ซีทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับ โอ เคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนนะครับในส่วนของวิธีการเล่นเล่นแบบทะลุทะลวงคู่แข่งนะครับเล่นยังไงอันดับแรกให้เลือกแผนตาม channel นะครับอันนี้เจอกับ Division สองนะครับผมอ่ะแผนที่ channel เลือกมาในวันนี้จะเป็นในส่วนของแผนนี้นะครับ สี่ หนึ่ง สาม สอง นั่นเองนะครับซึ่งสามารถกดในตัวเกมได้เลยนะครับไม่ต้องไปเลือกทีมไหนนะครับสำหรับแผนนี้การจัดตัวก็ จัดตัวที่เราไว้ใจได้นะครับไม่ว่าจะเป็น กองกลางสองตัวนะครับผมอ่าหรือว่าเป็นกลางรุกอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ใช้ให้มันตรงตามตำแหน่งของมันนะครับผมอ่ามาดูครับว่ามันต้องเล่นยังไงนะครับมาจังหวะนี้ตัดบอลได้ครับตัดบอลได้พยายามเปิดพื้นที่ว่างครับหาพื้นที่ว่างให้กับตัวนักเตะของเราครับนี่จ่ายมาจ่ายมาแล้วจ่ายแบบนี้เลยนะครับโล่งเลยเห็นไหมจังหวะแรกนะครับผมนี่ครับสัตว์ไปหนึ่งประตูครับดอกนี้อ่า เพื่อนๆมองดูมันอาจจะง่ายใช่ไหมครับแต่มันไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับผมในส่วนของการเล่นนะนะครับเราต้องมองเกมให้ออกนะครับผมมองเกมให้ขาดนะครับว่าคู่แข่งจะตัดเข้ามายังไงอะไรยังไงเนี่ยผมนี่พักบอลปุ๊บนี่ครับชิ่งเร็วเลยแล้วดึงจังหวะรอครับจังหวะนี้เห็นไหมเห็นเมสซี่วิ่งมันมันจะเติมแล้วนะครับผมคือก็ให้โมดิตดึงจังหวะนิดนึงแล้วก็ค่อยจ่ายแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ผ่านนะครับผมอ่ะเอาใหม่ มาครับ มากันที่เซโรเบโตครับจังหวะนี้ดักไม่ได้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เปิดเข้ามาอ่ะดักได้ครับดักได้เป็นบอลสวนเลยครับมากันที่โมดิตครับโมดิต อ่าวิ่งขึ้นไปเติมแบบเติมไปก่อนนะครับผมถ้ามันมีพื้นที่ว่างเห็นไหมเราจะล็อกหนึ่งจังหวะนะครับผมเพื่อให้โรชิกี้เติมนะครับเมื่อสักครู่เพราะว่าฝั่งนั้นไม่มีตัวเติมแล้วนะครับผมแล้วจังหวะนี้ปั่นครับอือหือแต่ว่าได้ดาบสองครับอ่าสองประตูครับจังหวะนี้นะ อันนี้จะเน้นแบบทะลุทะลวงกองกลางของคู่แข่งเลยนะครับผมอ่าก็จะเน้นแบบเจาะตรงกลางนะครับสำหรับแผนนี้นะแผนก็มีส่วนนะครับการเล่นก็มีส่วนเหมือนกันนะครับอ่าตัวนักเตะก็มีส่วนเรียกได้ว่าทุกองค์ประกอบสำคัญหมดนะครับผมมาจังหวะนี้ครับเดบรอยเดบรอยเห็นโรชิกี้ตัวไหนว่างจ่ายไปตัวนั้นก่อนนะครับผมอ่าจังหวะนี้ จับไม่ทันดักบอลดักบอล ออกมาที่ตัวว่างๆนะครับผมแล้วจ่ายเข้ากลางครับแบบนี้เห็นไหมเติมแล้วนะครับผมเยอะเลยตัวที่เติมนะครับผมถ้าใครใช้แผนนี้อ่ะได้บอลต่อครับจังหวะนี้ทะลักมาเข้าทางแล้วจ่ายให้โต้นิ่มๆครับลูกนี้สามไปแล้ว โอ้โหง่ายจัดเลยเนาะนะครับจากที่ดูในเล่นนะครับผมอ่าจากที่เราดูในการเล่นนะครับแต่ว่าทำจริงๆก็ต้องฝึกฝนนะครับผมอ่าพยายามเล่นแบบนี้บ่อยๆนะครับอ่าจะเกิดในส่วนของการทะลุทะลวงคู่แข่งได้ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าเราฝึกบ่อยๆนะครับอันนี้พี่แนวก็เล่นมานานแล้วนะครับผมอ่าประสบการณ์ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมในส่วนของการเล่นแบบนี้นะครับนี่พยายามหมุนบอลเข้ากลางให้ได้นะครับผมถ้าไม่ได้ก็หาจังหวะใหม่นะครับนี่จังหวะนี้ยาวๆไปเลยครับนี่วิ่งตามแล้วอ่าถ้าตัวไหนมี speed ความเร็วกองหน้าของเราเนี่ยคือได้เปรียบอยู่แล้วนะครับการเล่นแบบทะลุทะลวงนะครับผมเพราะว่ามันจะเติมเกมขึ้นได้เร็วนะครับแต่ว่าจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยเมสซี่ช้าไปนิดนึงนะครับผมเลยไม่ได้ปั่นนะครับอ่าจังหวะนี้อ่านเกมไม่ขาดครับนี่ ดักไปเติมนะครับอืมโดนตัดครับ แล้วรอดักอืมจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับ ไปกันต่อครับจังหวะนี้กูตัว กูตัว โยนขึ้นไปนะครับผมมากันที่มากิเลเล่ให้มาอาราบาเกมรับของเราก็ไม่ต้องเร่งมากนะครับถ้าเรานำแล้วนะครับผมก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผมไม่ต้องรีบมากถ้ารีบมากอาจจะทำให้เราเสียบอลนะครับ จ่ายบอลตามจังหวะนะครับผมอ่าจังหวะนี้พลาดไปมาดักได้ ดักได้เติมขึ้นมาเดบรอยเห็นแล้วนะครับผมกลางโล่งๆจ่ายเข้ามาเลยแล้วชิงต่ออือหือโดนกระแทกครับจังหวะนี้ อ่ะ จังหวะนี้ลองปั่นดูแล้วกันนะครับผมอ่าประมาณนี้เนี่ยผมการปั่นนะทุกคนแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบนะครับผมชนเสาไปนิดเดียวนะครับเกือบได้ประตูที่สี่ครับจากเมสซี่ แล้วกูตัวโยนขึ้นมา เมสซี่ ให้เดบรอยเดบรอยแทงต่อเลยนะครับเห็นไหมช่องมาดึงจังหวะดึงจังหวะคืนคืนแล้วแทงต่อครับนี่เมสซี่ปั่นลูกนี้แต่ยังไม่เข้าเลยครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่าพยายามดึงลายกองหลังลงมานะครับถ้าเป็นเกมรับของเรานะครับผมอ่า นี่ครับจ่ายตามช่องไปเลยตามช่องปุ๊บมองหาตัวที่ว่างแล้วทำชิ่งกันแล้วจ่ายเร็วเลยนี่เห็นไหมนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยการขึ้นเกมมันก็จะไปขอบอลนะครับผมสำหรับตัวนักเตะในแนวรุกของเราแล้วจ่ายมาจังหวะนี้เมสซี่เรียบร้อยครับสี่ไปแล้วครับนี่ โอ้โหเรียกได้ว่าใช้บอลไม่กี่จังหวะนะครับแต่ว่าเราหวังผลประตูได้นั่นเองนะครับผมในส่วนของการเล่นแบบแนวทะลุทะลวงกองหลังนะครับอ่า อ่าเรียกได้ว่า กลางเขาจะเก็บบอลไม่ได้เลยนะครับถ้าเราเล่นแบบนี้เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบขึ้นเกมเร็วนะครับแล้วก็กันยากนั่นเองนี่ครับจังหวะนี้หมุนหาก่อนนะครับแล้วตัดมาเมสซี่ปั่นอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไม่ผ่านดอนนารุม่าครับจังหวะนี้ มาจังหวะนี้โรนัลดินโญ่โดนดัก ยังเข้าทางอยู่ครับแล้วซัดเลย ยังไม่ผ่านกูตัวเลยครับไมคอน ไมคอนจังหวะนี้ดึงรอครับอ่าก็ควรมีจังหวะดึงรอด้วยนะครับผมถ้าตัวเตะของเรายังไม่เติมนั่นเองนะครับแล้วตัดมาจังหวะนี้ จะหักอีกทางนึงแต่ยังไม่ได้อ่าจังหวะแบบนี้ดึงกองหลังลงไปเป็นเส้นตรงนะครับผมอ่าอย่าเข้าไปบีบนะครับผมถ้าเข้าไปบีบเนี่ย อาจจะเสียจังหวะแต่ว่าเมื่อสักครู่ก็ กันไม่ได้จริงๆเนี่ยผมสุดแล้วนะครับผมอ่าแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเขาเอาสกอร์ไปได้หนึ่งประตูนะครับผมจังหวะนี้ ให้ออกมา จังหวะนี้อยู่ที่อ่ะจบเกมนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการเล่นอ่า แทงทะลุนะครับผมอ่าเป็นสายทะลุทะลวงกองหลังกองกลางของคู่แข่งนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคู่แข่งด้วยนะครับว่าคู่แข่งคนนั้นสามารถที่จะเล่นแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับผมเนื่องจากว่าการที่เราเจอคู่แข่งแต่ละคนบางคนก็เล่นเกมรับโคตรดีนะครับไม่มีช่องให้แทงให้จ่ายนะครับแต่ว่าลักษณะการเล่นให้เราเล่นประมาณนี้นะครับออกบอลแทงออกบอลแทงอะไรแบบนี้นะครับหาพื้นที่ให้ตัวที่มันว่างนะครับผมแล้วก็จ่ายไปนะครับอ่าผลมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นแบบนี้นะ นี่ครับปั่นหักเข้าไปนะครับผม ก็หนึ่งลูกนะครับผมจากเมสซี่ตั้งแต่นาทีที่สี่เลยปุ๊บจับบอลจังหวะหนึ่งเนี่ยผมแล้วก็จ่ายเลยนะครับนี่พักบอลปุ๊บแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายครับลูกนี้ สวยงามครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะไปฝึกไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆไปฝึกก็น่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ค่อนข้างไม่มากก็น้อยนะครับผมอ่าในส่วนของการเล่นแบบนี้นะครับจ่ายบอลให้เร็วทำชิ่งกันฟึบๆอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็จัดการคู่แข่งให้อยู่หมัดเลยนะครับผมโอเคอ่ะก็ถือว่าอ่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ ปั้นมาเพื่อเราเหมือนกันนะครับผมก็ชนะได้ไม่ยากนะครับผมอ่าแมตช์นี้ก็ถือว่าบอลเข้าทางนะครับอ่าการเล่นเนี่ยก็มีส่วนนะครับผมในส่วนของการที่อ่าเหมือนตัวเกมล็อกผลมาแล้วว่าแมตช์นี้ต้องชนะแมตช์นี้ต้องแพ้แมตช์นี้ต้องเสมออะไรแบบนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็ <laughs> อาจจะหัวร้อนบ้างบางทีนะครับผมที่เราแบบชนะไม่ได้เนาะนะครับบางแมตช์ก็ชนะง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของ ที่น่ามองว่ามีอัลกอริทึมที่ตัวเกมเขียนไว้เหมือนกันนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะนะครับนี่แล้วแต่ใครจะมองนะนะครับแต่ว่าที่น่าคิดว่ามีแน่นอนนะครับเพราะว่าการเขียนโปรแกรมก็จะมีลักษณะการเขียนแบบประมาณนั้นนะครับเพราะว่าที่น่าเรียนสายนี้มาตรงๆนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับการเล่นลักษณะแบบนี้ก็จะได้รูปแบบเกมประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลา เอฟ ซี ทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม